ครับขั้นตอนต่อไปมาดูการซอยด้านบนนะครับทีนี้ครับ ด้านข้างคือขึ้นทรงเก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับต่อไปเป็นการซอยด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ <laughs> ผมจะฉีดน้ำก่อนนะครับ ด้านบนยาวมาก หลักการซอยสไตล์วินเทจนะครับ ด้านหน้าจะประมาณ คิ้วก็ได้ครับหรือว่าถ้า ชอบสั้นหน่อยก็เอาขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับหรือประมาณ ครับ แต่เทคนิคการซอยของผมนะครับผมจะทำแบบนี้นะครับ ผมจะหวีจากด้านนี้มาก่อนนะครับด้านนี้หวีมาหมดเลยนะครับ ซอยแบบง่ายๆนะครับ ผมจะตัดให้เท่ากับหางตาเลยนะครับ หางตาอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมจะตัด เป็นแนวเฉียงมาแบบนี้นะครับ นี่คือ การตัดแบบง่ายๆเลยนะครับ สังเกตผมช่วงนี้นะครับจะเป็นกรอบทรงนะครับ เราก็จะตัดเฉียงมาหางตาเลยนะครับ
ใส่ฟังสิ เอาคนไหนตัดน้ำก็ตัด
นะครับมีมาให้หมดเลยนะครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ หางตาแล้วก็ยาวมาตามกรอบทรงนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าพอดีนะครับประมาณนี้ครับเป็นกรอบทรงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กล้องมาตามมาด้านนี้กล้อง ตามมา ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมจะหวีด้านนี้มา หวีมาให้หมดเลย หวีมาด้านนี้ถือว่าประมาณนี้พอดีแล้วนะครับความยาวถือว่าพอดีแล้วครับ พอดีแล้วผมก็จะมาแต่งมุมนี้นิดนึงมาดูกล้องมาดู จะแต่งมุมนี้นิดนึงนะครับเพราะว่า มุมนี้ยาวนะครับ ก็จะตัดประมาณหางตาเหมือนกันนะครับ นะครับด้านนี้ก็ถือว่าพอดีแล้วครับ สรุปแล้วคือด้านนี้กับด้านนี้ตัดเท่ากันนะครับประมาณหางตาครับแล้วก็ โค้งไปตามกรอบทรงนะครับ นี่คือ เรียบร้อยนะครับสำหรับด้านข้างเดี๋ยวด้านบนครับทีนี้ครับ นี่การซอยด้านบนของผมนะครับ ขั้นตอนแรกผมจะหวีดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าผมจะเอาประมาณคิ้วนะครับประมาณคิ้ว ผมก็จะตัดแบบนี้เลยนะครับ ตัดแบบง่ายๆนะครับที่จริงทำได้หลายแบบนะครับ ผมจะตัดประมาณคิ้วนะครับ แล้วก็ ทีนี้ตัดด้านบนนะครับ ผมจะเอาช่อด้านหน้าครับที่ผมตัดเมื่อกี้นะครับยกขึ้นมาเลยนะครับ นะครับนี่คือกล้องดูใกล้ๆเลย นี่คือเอาด้านบนออกนะครับ ความยาวจะเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้ครับตัดออกเลยครับ ครับแบบนี้ครับ ขยับช่อมาเรื่อยๆครับเห็นไหมครับ ช่อแรกช่อสองก็จะเป็นสามเหลี่ยมครับตัดออกเลย ขยับช่อมาเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับเป็นสามเหลี่ยมคือ มุมนี้จะเป็นความยาวของด้านนี้ มุมนี้จะเป็นความยาวของด้านนี้นะครับ สามเหลี่ยมตรงบนคือจะเป็น ช่วงที่ยาวครับเราก็ตัดออก สองด้านจะเท่ากันครับพอตัดออกแล้ว นี่ครับ จับมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มาเช็ค ด้านกลางอีกทีนึงครับคือยกแบบนี้นะครับ เช็คให้ตรงนะครับเช็คให้ตรง นี่ก็ถือว่า พอได้แล้วครับ นะครับแบบนี้จะเป็น สองข้างเท่ากันนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะครับ นี่คือ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายผมจะใช้ฟันปลานะครับ สับช่วงปลายครับสับให้ทั่วครับผมจะเลือกสับด้านหน้าก่อนนะครับ ประมาณเซน2 เซนเหมือนเดิมนะครับ ผมจะสับ ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ยกไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ยกนะครับ เอาง่ายๆคือว่าสับจังหวะแรกยกประมาณนี้ จังหวะ2จังหวะ3แบบประมาณนี้ครับ ยกเป็น3จังหวะนะครับ แล้วก็สับปลายให้ทั่วเลยนะครับ ประมาณ1เซนนะครับ ให้ปลายผมผิวนะครับ สับให้ทั่วเลย ทั่วนะครับ สับไปทั่ว ตรงไหนบางไม่ต้องสับนะครับ สับแต่ช่วงที่หนาๆนะครับ นี่ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เอาเก็บตรงนี้ เห็นไหมครับ หลังจากที่ผมยาวๆเราตัดออกแล้วมันก็จะได้ทรงนะครับ จะได้ทรงครับ เห็นไหมด้านหน้าก็จะผิวนะครับ ผิวขึ้นนะครับ จะไม่เป็นทื่อๆผมตัดตอนแรกนะครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างก็ปลายจะผิวนะครับ ผิวนะครับโอ้ยบอกไทยบทเห็นเนาะ <laughs> นี่ครับ ทรงนี้ก็จะเซ็ตแบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ เซ็ตแค่สวยแค่นี้ก็ดูมีสไตล์แล้วสไตล์แล้วนะครับ เป็นสไตล์แฟชั่นนะครับ แฟชั่น เป็นไงชอบไหมครับ นะครับ ลูกค้าประจำนะครับ วันนี้สละเวลามาเป็นหัวแบบให้นะครับ นี่ครับคือแบบไม่ต้องเซ็ตนะครับ แบบแค่เอามือ หวีๆก็สางๆเอาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นทรงที่ มันจะเป็นทรงให้เลยครับ ถ้าเราตัดได้ทรงนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามเลยครับ แค่ไม่ได้เซ็ตก็มีสไตล์แล้วครับ ผมจะลองเซ็ตให้ดูแบบง่ายๆนะครับ ครับ แค่นี้ก็ดูมีสไตล์แล้วครับ แบบไม่ต้องเซ็ตนะครับนี่ครับ เพราะว่าตัดเป็นทรงแล้วครับ มันก็จะดูดีนะครับ
ไม่ต้องถอดรองเท้าลูกใส่เข้ามา เข้ามาเร็วเร็ว เร็วตำรวจจะจับเร็ว
ผมจะเซตทรงให้ดูนะครับแบบเอาแบบง่ายๆนะครับแบบเซตแบบเซอร์ๆนะครับ หลายครับ
เอาทรงหล่อๆนะเอาความขี้ดื้อออกไง
นะครับ
มันขี้ดื้อนี่ทรงนี้มันขี้ดื้อ นะ
ทีนี้ผมใช้แว็กนะครับผมใช้แว็กเซต ครับตัดเลยนะครับ
เอาแต่อะไรล่ะ
ครับตัดเลยครับ
เอาทรงมัดเอาทรงนี้แหละทรงถูกเอาพ่อ เขามาตัดที่นี่ประจำแบบพี่เขาจำได้ไหม
ด้านข้างอะไรนะ
อะไรนะ
ข้างแบบนี้ไหม อ๋อ ข้างบนเอาไว้เลย
ใช่ใช่ค่ะมัดจุกอย่างเงี้ย
ด้านข้างก็ออกเยอะมาก
นี่ครับนี่ครับคือเรียบร้อยครับเซตแบบเซอร์ๆนะครับดูรอบๆครับ
พี่เอา มาหมูเส้นดูว่ามันมัดได้ไหม เพราะมันเป็นทรงเดิมมันเป็นรอยเดิมอยู่
ที่จริงจะยกปอมเรืออะไรก็ได้นะครับนี่เซตแบบง่ายๆให้ดูครับ
มันยาว มันไม่ได้ตัดยาวมากเลย
นี่ครับดูดีมีสไตล์เลยครับ
ข้างบนเอาไว้นะ
ใช่ค่ะ
ด้านข้างเอาออกเยอะไหม
ครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ